ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่อำเภอนายง มีหน้าที่จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะกับยุคสมัย และสถานการณ์ในปัจจุบันได้แก่ การจัดกิจกรรม Open House สกรจังหวัดตรัง Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ ห้างสรรพสินค้าโรบินสันตรัง โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดตรัง โดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ วิชาการทำเข็มกลัดดอกกุหลาบจากริบบิ้นผ้า การทำหมี่กรอบธัญพืช และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ ณ โรงเรียนวัดควนศรีนวล ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง จังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เช่น หลักสูตรวิชาชีพจักสานกระเป๋า การทำกระเป๋าผ้าทอ การทำไตปลาแห้ง และการทำน้ำพริกสมุนไพร กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการขยะเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการจัดการขยะและบำบัดน้ำเสีย ตามแนวพระราชดำริภาคใต้ อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือในระดับที่สูงกว่าให้กับกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการปลูกจิตสำนึก เสริมสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทยสำหรับนักศึกษาสกรอำเภอนายง ณ กระช่องฮิลเต็นท์รีสอร์ทอำเภอนายง จังหวัดตรัง โครงการส่งเสริมความรู้ การทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกรอำเภอนายง ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอนายง การดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุข อำเภอนายง จังหวัดตรัง การจัดการศึกษาเทียบระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง จัดสัมมนาทางวิชาการ ผู้ผ่านประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมวัฒนาปาร์ค จังหวัดตรัง การพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความพร้อมด้านวิชาการ และทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนายง เข้าร่วมโครงการดังนี้ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการเป็นวิทยากรกระบวนการ และความฉลาดทางดิจิทัล แปด ด้าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ระบบห้องเรียนเสมือน ตรังเลิร์นนิ่ง ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง บุคลากรเข้าร่วมโครงการอบรมวิทยากรยุวกาชาดรุ่นที่ หนึ่งร้อยแปดสิบทับตงสาม จังหวัดตรัง ณ ปากเมงรีสอร์ท อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง กิจกรรมร่วมภาคีเครือข่าย ผู้บริหาร ครู และบุคลากรสกรอำเภอนาโยง ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ เทศบาลตำบลนายงเหนือ การอบรมให้ความรู้และสร้างทักษะเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรในวัยรุ่น ให้แก่นักศึกษาสกรอำเภอนาโยง โดยวิทยากรจากโรงพยาบาลนาโยง ณ อาคารอเนกประสงค์สกรอำเภอนาโยง และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง เข้ารับการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอนาโยง ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม รับชม ขอบคุณค่ะ